สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ตัวเจ้า รองเท้า Asics Superblast นะครับเป็น เวอร์ชั่นแรกเพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมี เป็น Superblast 2 ออกมาแล้วนะครับหลังจากที่ผมซื้อตัวแรกไม่นานนะฮะ ก็ ตอนนี้ผมซื้อมาหลังจากที่เรา รีวิวกันไปตอนแรกเลยเนี่ยก็ประมาณ3เดือนนิดหน่อยนะครับ ผมใช้ไปจนถึงวันนี้นะฮะประมาณ380กิโล380กว่ากิโลอะนะครับ3เดือน นะฮะ ก็เลยจะให้มาดูความสึกหรอ นะครับหรือว่าความเปลี่ยนแปลงของรองเท้านะครับ นะฮะ อันนี้มีการ3เดือนเนี่ยใน380กว่าโลเนี่ยผมมีการเช็ดไป1ครั้งนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็คักเลยนะครับ โอเค พื้นนะครับ สังเกตได้ว่าข้างๆนี่คือลายดอกยางนี่ก็หายไป พอสมควร นะฮะ ด้านข้างเนาะ ผมก็คือด้าน ฝ่าเท้าด้านนอกนะครับ นะฮะ เป็นทั้งสองฝั่งก็อันนี้มันอยู่ที่เรา วางเท้าเนาะการแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็คือ ที่มันสึกขนาดนี้คือผมอะวิ่งในหมู่บ้านซึ่งจะเป็นคอนกรีตแบบคมๆอะ คือตลอดนะครับตลอดมีไปวิ่งตามสวนสาธารณะซึ่งจะเป็นยางมะตอยดำๆคือน้อยมากนะครับในน่าจะแบบ ใน380โลนี่คือน่าจะมีแค่แบบประมาณ30โลอะที่แบบไปวิ่งยางมะตอยอะนะครับ ที่เหลือคือแบบประมาณ350โลคือวิ่งคอนกรีตล้วนๆนะครับ ก็ คือตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยผมใส่คู่นี้เป็นประจำเลย นะครับ แล้วก็มีแค่บางวันเท่านั้นแบบประมาณแบบ นิดน้อยมากครับประมาณวัน2วันในช่วงตลอด3เดือนนะที่กลับไปใส่ตัวApex Beat Swift นะครับก็คือ ลองใส่บ้างนะครับกลัวเก็บไว้เฉยๆแล้วมันจะไม่ดีนะครับก็เลยเอามาใส่บ้าง นะฮะหลังจากที่คือผ่านไป380กิโลประมาณ3เดือน คือใส่มันแล้วก็ คือยังไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าไม่ชอบก็คือชอบนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปคือไอ้คู่เนี้ย ผมเผื่อไซส์เยอะไปนิดนึงนะครับ fitting ผมอาจจะไม่ค่อยดีซึ่งมันก็เลยจะไม่ค่อยติดเท้าเท่าไหร่ นะครับแล้วพอผมสลับกลับไปใส่ Apex Beat Swift ในบางวันนะครับ คือแบบความแตกต่างที่มันเห็นเลยเนี่ยก็คือ ความผิวความเบาของรองเท้าเนี่ยคือยังไปในด้านของ Apex Beat Swift ซึ่งจะดูติดเท้ามากกว่าแน่นอนว่าด้วย fitting คู่นี้ไม่ดีด้วยนะครับ มันเลยทำให้ตัว Apex Beat Swift ของผมอะรู้สึกว่ามันติดเท้ากว่าเบากว่า คือพูดง่ายๆเลย ไอ Superblast เนี่ย ผมว่ามันกินแรงกว่า Apex เนื่องจาก fitting กับด้วยน้ำหนักนะครับคือ5โลเนี่ยไม่เห็น10โลไม่เห็นแต่ถ้า15บวกบวกไปอะบางครั้งผมวิ่ง21อะไรเงี้ย คือแบบเห็นเลยว่า น้ำหนักของรองเท้าว่ามีผลขึ้นหมายถึงว่าในกิโลที่แบบ13 15ขึ้นไปแล้วนะครับ คือน้ำหนักรองเท้าจะมีผลความเถอะทะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยพอมันแบบ หน้าสัมผัสพื้นความมั่นคงในการวิ่งอย่างเงี้ยครับ ทำให้มันใช้เป็นใช้ประจำทุกวันอะดีผมว่านะดี คือต้องบอกงี้คือถนนที่ผมวิ่งมันเป็นถนนในหมู่บ้านครับแล้วมันจะค่อนข้างเอียงเอียงซ้ายเอียงขวาทำให้เวลาเราวิ่งครับเท้ามันสมมติเราอยู่เลนซ้ายมันจะเอียงซ้ายทั้งคู่ อย่างมันจะเอียงไปอย่างเงี้ยเราอยู่เลนขวามันก็จะเอียงเพราะถนนเป็นหลังเต่าอะครับคือผมก็พยายามจะสลับวิ่งซ้ายขวาอยู่คือให้มันไม่ล้มซ้ายล้มขวาก็คือแบ่งกันไป พอมันเป็นคู่นี้มันดูเสถียรกว่ามันดูมั่นคงกว่าแต่พอเป็น Apex Beat อ่ะมันกลายเป็นว่าพอวิ่งแล้วมันจะล้มเยอะเพราะผมมีอาการเท้าล้มด้านในอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าพอใส่คู่นี้มันดูแบบ พอวิ่งไปสัก100 กว่าโลแล้วอ่ะพอแบบ จูนมันเข้าที่แล้วมันดูโอเคกว่านะครับไม่มีอาการเจ็บไม่มีอะไรเลยนะครับพอเราวิ่งต่อเนื่องเนาะ คือถามถึงความคุ้มค่าผมชอบเลยก็คือผมซื้อคู่นี้แล้วอ่ะ3 เดือนผมไม่ซื้ออะไรเลยผมก็ใช้แต่คู่นี้เลยนะครับก็คือเหมือนกับแบบตัวจบไหมไม่รู้แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ไปมองอันอื่นเลยนะครับ นะก็เหมือนจะคิดถูกที่ซื้อคู่นี้มานะครับราคาสูงหน่อยนะฮะราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ผมมองว่า มันก็ตามราคานะครับแต่โอเครองเท้าแต่ละคู่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนอ่ะ หมายถึงว่าสรีระนะครับหรือการใช้งานหรือว่า speed หรืออะไรอย่างเงี้ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะจบยากนะครับสำหรับ รองเท้าวิ่งนะครับมันก็มีแฟชั่นมีสีมีรุ่นมีอะไรออกมายั่วกิเลสเราตลอดนะครับ นะอันนี้ก็สภาพโดยรวมอีกทีหนึ่งนะตรงกลาง คือไอ้ตรงที่มันไม่ใช่เป็นลายดอกยางเนี้ยไม่ใช่ยางไม่ใช่แบบตัวเอาโซที่เป็นยางแข็งมันก็จะเป็นโฟมนุ่มๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรา กดลงไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะโดนเหมือนกันนะครับน้ำหนักที่เราทิ่มลงไป คือผมก็คือลงเต็มเท้านะครับแล้วก็กลิ้งไปด้านหน้าแล้วก็ใช้หัวแม่เท้า กดลงเวลาวิ่งนะครับก็วิ่ง ก็เพจเฉลี่ยผมอะเพจเฉลี่ยผมของทุกๆวันเนี่ยประมาณ5กลางๆนะครับ53 52 53 54 52ประมาณนี้ครับ คือก็จะวิ่งอยู่เพจประมาณนี้ซึ่งมองว่าถ้าได้รองเท้าที่เบาแล้ว fitting ดีกว่านี้ผมมองว่าเพจเฉลี่ยถ้าคนชอบวิ่งเร็ว อาจจะไม่ได้เหมาะกับ Superblast มั้งไม่รู้นะผมเทียบกับตัวเองคือ ถ้าคว้า Apex Beat มาใส่อ่ะผมว่า pace เฉลี่ยที่กดไปเลยอ่ะผมว่ามันไวกว่าคู่นี้ในการที่เราออกแรงเท่ากัน คือเราไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นเราเทียบที่ตัวเราเองใส่รองเท้าคนละคู่เนี่ยคือรู้เลยว่า speed ที่ทำได้อ่ะมันต่างกันนะครับ โอเคแต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยความมั่นคง อะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งแน่นอนว่ารองเท้า2รุ่นเนี้ยมันเทียบกันไม่ได้นะเพราะว่ามันคนละ segment นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าโอเคผมมีแค่2คู่นี้ผมก็เลยมองว่าความแตกต่างของรองเท้าที่เขาออกแบบมาแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างจริงๆคือคุณจะใช้แบบไหนคุณก็เลือกให้มันตรงกับที่คุณต้องการใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะคือชอบความเร็วก็ไปเล่นแบบพวกคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยเบาๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบ daily trainer วิ่งทุกวันมีความมั่นคงไม่เจ็บ นุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นรองเท้าประเภทแบบนี้ที่มันมี support มีอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ ยังยืนยันว่า Superblast โอเคครับนะฮะแล้วก็มีความทนทานนะผมว่า300กว่าโลก็สึกไปแค่นิดหน่อย นะผมคิดว่ายังใช้งานได้อีกนะครับผมคิดว่าน่าจะแบบ500 600หรือแบบพันคือใช้ไปอ่ะผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเก็บรักษาดีๆหน่อยนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับ